กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับสายช็อคโหลดนะครับวันนี้สายช็อคโหลดที่แนะนำนะครับก็คือสายช็อคโหลด TALAY นะครับผม สีฟ้าฟ้าคำๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหนั่นแหละครับเหมือนที่คุณคิดเลยชายฝั่งชายล่องนะครับทะเลนะครับผมนะครับหลักกงหลักแก๊สนะใช้ได้หมดเลยนะครับอะไรที่เป็นน้ำฟ้าๆนะครับตัวนี้กินเรียบนะครับผมสายนะนุ่มลื่น coat ฟลูโรคาร์บอนนะครับมี UV ด้วยนะครับผมตัวนี้นะเวลาลงน้ำไปสายล่องหนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยของแถมนะครับคือเพิ่มปริมาณสายนะครับ20 จาก 50 เป็น 70 เมตรนะครับผมนะครับผมและยังไม่พอนะยังไม่หมดแค่นี้นะครับผมในตัวซองเนี่ยมีของแถมอีกด้วยนั่นก็คือลูกปัดเรืองแสงนะครับผมนี่แถมมาให้แบบนี้เลยนะครับผมซื้อ 1 ได้ถึง 3 นะครับได้สายไม่พอแถมสายอีกนะครับแล้วแถมลูกปัดเรืองแสงอีกนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยว่าน่าซื้อมากสายมันนุ่มมากนะครับผมเวลาจับเวลาสัมผัสเนี่ยนะครับเวลาลงน้ำนะครับผูกเงื่อนง่ายด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมเวลาลงน้ำไปเนี่ยมันล่องหนได้ด้วยนะปลามองไม่เห็นแน่นอนนะครับผมแนะนำนะให้ใช้ตัวนี้เลยเหมาะกับนักตกปลาทุกคนนะครับผม